พี่จะไปเล่น beta ดูนะ นี่ครับมันมีโหมดซอมบี้มาแล้วนะครับ มันมีปล่อยให้เราโหลดเล่นแล้วนะครับ beta นะเซิร์ฟ beta แต่มันจะเปิดให้เล่นตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งนะ ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มนะดูท่าแล้วแล้วเซิร์ฟหลักมาวันไหน ไม่รู้ว่าวันไหน แต่ที่ไฮไลท์ที่สุดนะครับน่าก็น่าจะเป็นโหมดกลางคืนของ map Vikendi มาครับฉะนั้นแล้วเราก็จะไปลอง map นี้กันเลยใช่นะมีออร่าสีเขียวใช่ครับเขาเรียกว่ามีอะไรนะแสงเหนือซาบาวะ ซาบาวะก็ได้วะ เราจะมามาทำ เอ็ม วี นอนไม่หลับใน map กลางคืนกันนะ เราจะหา location ก่อน มาสำรวจ location ก่อนนะ โคตร bug ไอ้โคตรเนี่ย lag lag โคตรบอกเลย โอ้โห โดนแย่งปืนหนุ่มใจเย็นดิ โอ้โห ไม่เหลือปืนให้พี่เลยหนุ่ม อะไรวะ ลื่นไหมทุกคนลื่นไหมนี่ปรับแบบสุดตีนเลยนะ อันนี้โอ้โห ของเกลือโคตรโคตร สบายละ แซบาวะ ขนาดรีวิวเองนะว่าเมืองนี้เนี่ย อย่าแย่งดิโอโถโอ้เพื่อน นายแย่งชั้นลาดอะ บอทนายก็ไม่เว้นเลยนะเพื่อน สุดยอดเจอแต่ลูกซองสองกระบอกแล้วท่านผู้ชม แบบนี้นี่วินแน่นอน วินแน่นอน นะเจอแบบนี้นะครับโฟกัสที่เข็มขัดเรืองแสง ไงเห็นนะ ชุดแม่งท่านได้แต่ใดมานะ ชุดมันให้มาฟรีนะในเซิร์ฟ beta แต่เซิร์ฟหลัก ผมไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะ หลงทิศหลงทางแล้ว หาชุดก่อนหาปืนที่ดีกว่าปืนที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก่อนนะ มีแค่ลูกซองนะจะเอาอะไรไปสู้เขา ตอนเย็นเล่นด้วยนะครับชุดอย่างเท่เลยใช่ไหม คือมันโคตรเท่อะตอนนี้ แต่ที่ไม่เท่อย่างเดียวคือตอนนี้เนี่ย ของเกลือมากนะครับ วิ่งก็ยังงงๆอยู่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ปรับความไวเซนซิทีฟก่อนนะ รู้สึกว่ามันเร็วไป รู้สึกว่ามันเร็วไป มันเร็วไปจริงๆนะ อ่าตัวนี้ ปรับมันช้าลงหน่อยนะ ไม่ได้ปรับอะไร จะกระโดดลงหน้าต่างนี่ก็ยังยากเลยนะเอ้ย นะสวยงามป่ะแสงเหนือ แสงเหนือเสือใต้ฮะ คนครบยังครับยังครับ พอสุ่มชุดมาได้ผ่านไปเดือนหนึ่งเปิดร้านในร้านค้านั่นแหละนั่นแหละ ถึงบอกว่า สำหรับเกมนี้แล้วผมมองว่า ต้องใจเย็นนิดหนึ่งรอ คนครบยังครับ ยังครับผม นั่นไงกูบอกแล้วแตก ขอฟาร์มอีกสักนิดหน่อยนะเราจะไป battle แล้ว โอเคสกาหรือว่าแร็กเก้มาแล้ว เมื่อกี้อะไรวะคูณสี่เหรอ สวย มันลื่นๆผิดปกติวะ ผมว่าผมต้องปรับ ปกติผมตั้งเป็น smooth นะ พอ แล้วตรงนี้เป็น ultra นะครับ พอ ปรับเป็น movie มันจะมืดนะทุกคนนะผมก็เลยไม่ค่อยได้ปรับ นะผมเล่นบน iPad นะ ความสวยงามของแสงเหนือเนี่ยถ้าปรับ อันนี้คือปรับแบบนี้นะแต่ถ้าปรับเป็น เอช ดี อาร์ เนี่ย มันจะแสงมันจะสดกว่ากันนะเห็นไหมแสงมันจะสดมากกว่านะครับ จริงๆแล้วไม่เน้นความสวยของในเกม ตั้งค่ายังไงให้มันลื่นก็พอแล้วนะใช่ไหมเราไม่ได้สนใจความสวยหรอกความสวยที่ได้มาต้องแลกกับ การเปลืองแบตที่มากขึ้นเราก็ไม่เอานะ ไปทางทิศใต้ โหมดซอมบี้หรือเปล่าซอมบี้อ่ะมันให้เล่นตอนทุ่มหนึ่งครับโชคดีจังได้เล่นตอนกลางคืนด้วย มันโอกาสเจอตอนกลางคืนนี่สูงมากครับมันไม่เหมือนใน map Erangel กลางคืนใน Erangel อันนั้นนะแบบเข้าแล้วเข้าอีกอ่ะก็ยังไม่เจออันนี้ว่าปุ๊บเข้ามาปั๊บเจอเลยครับโอกาสเจอมันเร็วกว่า เพื่อนมา เนี่ย ผมไม่ชอบเป็นแบบนี้แหละ ขยับอันนี้มา ปรับให้เล็กลง แล้วก็เลื่อนขึ้น คือมันเวลากดเนี่ยใช้ใช้นิ้วชี้ทางซ้ายยิงไง พอกดแล้วมันไม่โดน โอเคเพื่อน ไป go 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 ยังไม่เจอคนเลยอ่ะ AirDrop นะ คือเราไม่เห็นเครื่องบินเลยนะ อ๋อนี่ไง โอ้โห ดูสิ เครื่องบินเนี่ยต้องตั้งใจดูนะถึงจะเห็นมันอะ นั่นไง AirDrop แท็กได้ปะ
Enemies ahead!
ไม่ได้ โอ้ shit ไปเอา AirDrop AirDrop เพื่อน AirDrop ประมาณสัก ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ไปไปไป AirDrop เพื่อน AirDrop ขับยากว่ะ ไปไงวะเนี่ย ไปไงวะ What the fuck ไปไงวะ มาให้ได้นะเพื่อน กูหาทางไปอยู่ <laughs> โชคดีเพื่อน ตามกูมาด้วยกัน เชี่ยกูหลงทางแล้วเพื่อนเอ้ยอ๋อออกขวา ออกขวา ออกขวาเพื่อน ออกขวา ออกขวา airdrop กูโดนแย่งไปแล้วมั้งตอนเนี้ย โอ้ เหนื่อย เหนื่อยใจจริง สวย แล้วไง แล้วไงทีนี้ มาแล้ว มาแล้ว airdrop กล่องนี้น่าจะยังไม่มีใครเอานะ ปั๊บชึบ ชึบชึบว้าว ของดีใช้ได้เลย เยี่ยมยอด จัมโบ้ สองอันคุ้มเลยนะ อีกอันเอาขึ้นเอาไม่ได้ไง เอารถไถคันนั้นมาก็ <laughs> ไม่น่าจะได้ หาทางขึ้นไปนะ ต้องเอารถมา เฮ้ย นายยิงใครวะ โอ้โห นายแม่งโคตรโหดเหี้ยมเลยเพื่อน มีเพื่อนอีกป่ะเพื่อน มาโถระเบิดใช้ได้ใช่ไหม ผมต้องหาระเบิดก่อน bomb bomb เพื่อน bomb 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 throw the airdrop ดูดูมันยังมีความหวังในคนเนี้ย มันจะทำอะไรของมันวะ Throw throw กดไม่ได้ปะเนี่ย ได้ปะวะ Throw throw bomb throw bomb you have grenade Island Island hello bro เงียบเงียบ หลุดปะวะ มันไม่ตอบผมเลยอะความโลภอยากได้ใช่ คือพี่ได้แล้วไงแต่คน อื่นน่ะ เพื่อนคนอื่นยังไม่ได้ไง ต้องหา airdrop มา ก็จะตายเพราะว่าหิว airdrop กันนี่แหละดูท่าแล้ว ระเบิด bro โอเค เฮ้ย ใช่คนปะวะไม่ใช่ โอ้ยขำ คุยกับวิญญาณ ใครคุยกับวิญญาณปลาสาย airdrop <laughs> สุดติ่งนะ สุดติ่งอะไรอ่ะ หาระเบิดไม่เจอเนี่ย คือมันตายแล้วใช่ไหมมันออกไปมันหลุดวะ ผมคิดว่ามันหลุดนะ มันไม่คุยกับผมเลยอะ หรือว่าเพื่อนผมก็เป็นบอทวะมีแค่พี่คนเดียวที่เป็นคน ที่เหลือเป็นบอทนะ ก็เป็นไปได้ เฮ้ยมาแล้ววะเฮ้ยมันฝืนว่ะมันฝืนว่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหมีบอมมา Do you have grenade bro? Do you have grenade bro? ไม่มีแน่ๆมันไม่ตอบผมเลยอ่ะเขาเหล่านี้น่าจะเป็นบอทนะ ไม่มีใครตอบผมเลยอ่ะ เฮ้ย มีคนเข้าไปในบ้านนี้ อะโถ มี grenade ป่าวะเพื่อนในเนี้ย ไม่มีอีก ไม่มี นะวงเคลื่อนแล้วช่างมัน เรามีแล้วเราไม่ได้นี่เลยแล้ว มันไม่เอาก็ช่างมันละ นี่ beta ครับใช่ครับเซิร์ฟเซิร์ฟ beta ครับผมใช่ แป๊บหนึ่งนะ ผมเปลี่ยน ตำแหน่งปืนผมก่อน นี่คือตำแหน่งปืนของผมนะ ผมจะวางมันไว้อย่างนี้ ใช่แล้วตัวนี้ขยับขึ้นมาอีกหน่อย คือนิ้วสั้นนะนะครับอย่างอื่นไม่สั้นนะครับ ไม่ถึงเนี่ยนิ้วโป้งไม่ถึง เนี่ยจะได้แบบเฮ้ยชับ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  ไหนเพื่อนมึงไปไหนละ โอ้ <laughs> เอาดิ เอาดิท้าทายเหรอท้าทายเหรอแหม นายไม่น่านะนายเริ่มก่อนนะเพื่อน ไปแล้ววงแดกหัวเราแล้ว เดี๋ยวผมไปโหลดแป๊บนะครับอ้าวโหลดเสียงดูเมาๆครับผมเพิ่งตื่นครับผม มีแต่บอท ใช่ แล้วที่ข้างหน้านี่แหละเราจะเจอของจริงละ นะ เราจะเจอของจริงนะไม่ช้านี่แหละ นี่ว่ะ เพื่อนแม่งแย่งแย่งคิวหมดแล้วอ่ะ เพื่อนแม่งโหดเกิน เฮ้ยขึ้นรถด้วยดิ นั่นไงกูบอกมึงแล้ว ตายมึง เฮ้ยขึ้นมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องไปช่วย อยู่ในบ้านนี้แน่เลย Follow me bro สี่ตัวเลยมั้งอยู่บ้านนี้เนี่ย โอเคตรงนี้อันตราย เฮ้ย อีกสองตัว ฮันนะ ยิงกันเองอะน่ะ ปุ้ง ตัวหนึ่งอยู่ไหน ปุ้ง วิ่งมาไหนแล้วปุ้ง <laughs> นะก็ประมาณนี้ครับส่วนแมปซอมบี้นะครับน่าจะประมาณสักประมาณทุ่มหนึ่งนะครับมันถึงจะเปิดให้เล่นนะครับมันมีเวลา